สมองของเราเนี่ยทนการขาดเลือดเนี่ยไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าขาดเลือดปุ๊บมีการตายของเซลล์ทันทีเลยนะครับสมองของเราเนี่ยมีการเชื่อมต่อกันเหมือนเหมือนร่างแหครับจะมีเซลล์ neuron เนี่ยมาเชื่อมต่อกันนะครับเมื่อมีการตายของเซลล์บางจุดเนี่ย ตัวไฟฟ้าเนี่ยต้องต้องมีการเคลื่อนที่อ้อมไปข้ามไปหาทางไปทางอื่นแทนซึ่งใช้เวลานานขึ้นนะทำให้เกิดการที่เราจะช้าลงหากเราสมองบาดเจ็บเนี่ยเราจะช้าลงพูดช้าลงคิดช้าลงทำอะไรช้าลงเพราะว่าเซลล์สมองเราตายไปคนเราเนี่ยเกิดมาเนี่ยเรามีเซลล์สมองทั้งหมดหนึ่งแสนล้านเซลล์ซึ่งเป็นจำนวนที่มากมายเลยนะครับเมื่อเกิดการขาดเลือดหรือขาดอากาศขึ้นนะฮะในทุกนาทีที่ผ่านไปเนี่ยสมองเราจะตายไปประมาณ หนึ่งจุดเก้า ล้านเซลล์ต่อหนึ่งนาทีนะครับนั่นแปลว่าหนึ่งร้อยสิบสี่ล้านเซลล์ต่อหนึ่งชั่วโมงนะครับและหากขาด เลือดขาดอากาศครบหนึ่งชั่วโมงเนี่ยนะครับสมองของเราจะมีการถอยหลังลงหรือว่าเสื่อมสภาพเร็วขึ้นไปประมาณ สามจุดสี่ ปี ที่เห็นบ่อยสุดนะครับเหมือนในหนังที่ดูมาคืออ่อนแรงครับระหว่างเดินอยู่นั่งอยู่ดูทีวีอยู่อ่อนแรงร่างกายครึ่งซีกนะครับพบบ่อยสุดนะครับอาการชาครึ่งซีกก็พบได้นะครับส่วนอาการที่มันอาจจะพบน้อยหน่อยเช่นอาการ ภาพหายไปหมายความว่าการมองเห็นนะฮะในตาหนึ่งข้างจะมีการมองเห็นที่หายไปเหมือนกับม่านปิดลงมาปุ๊บลงมานะครับปิดลงมาก็คือภาพจะหายไปบางคนพูดไม่ชัดบางคนพูดไม่ออกก็เป็นอาการของสมองขาดเลือดได้ทั้งทั้งหมดเลย ทีนี้นะครับในในการแก้ไขรักษาจริงเนี่ยเมื่อสมองขาดเลือดหรือขาดอากาศนะครับเรามีเวลาประมาณ สี่จุดห้า ชั่วโมงนะครับที่จะให้ยาที่ชื่อว่า อาร์ ที พี เอ ใช้ในการละลายจุดอุดตัน นะครับเรามีเวลาทั้งหมด หก ชั่วโมงที่จะเข้าถึงการรักษาด้วยการลากลิ่มเลือดหรือ Mechanical Thrombectomy คือการใส่สายที่ขาหนีบขึ้นไปยังจุดอุดตันและใช้ตะกร้อคล้องกลับลงมา ก็เมื่อคนไข้นะครับมาถึงโรงพยาบาลลานนานะฮะห้องฉุกเฉินนะครับก็จะมีการตรวจร่างกายโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับเพื่อประเมินว่าคนนี้เป็นคนไข้กลุ่มที่เข้าข่ายภาวะสมองขาดเลือดหรือเปล่านะครับเมื่อคิดว่าใช่แล้วเนี่ยจะมีการส่งการทำ ซี ที สมองต่อเพื่อประเมินนะครับว่าเคสนี้เนี่ยเหมาะในการที่ทำการรักษาด้วยการให้ยาหรือไม่นะฮะหรือว่าเหมาะในการรักษาด้วยการลากลิ่มเลือดหรือไม่นะครับเมื่อคำตอบออกมาว่าให้ยาได้นะครับก็จะให้ยา อาร์ ที พี เอ นะครับหากว่าอยู่ในเกณฑ์ของการทำการลากคลอตได้ก็ส่งเข้ามาที่ห้องแคทแลบ นะครับ การการลากคลอตนะครับจะเป็นการใช้เข็มเล็กใส่ที่ตรงบริเวณของต้นต้นขาเส้นเลือดใหญ่นะครับจะใช้สาย catheter เนี่ยนำทางขึ้นสู่สมองจุดที่อุดตันจากนั้นจะใช้ตัวตะกร้อเล็กๆเข้าไปเพื่อคล้องเกี่ยวเอาตัว ลิ่มอุดตันออกมาจากตัวคนไข้ บางเคสผมเอาลิ่มออกมาเนี่ยเล็กมากครับประมาณสองมิลลิเมตรเองอุดตันไปปุ๊บเนี่ยสมองก็จะขาดเลือดทันทีเลยนะครับเพราะฉะนั้นลิ่มเลือดเล็กพวกนี้นะครับก่อเกิดปัญหาได้มากมายมหาศาลเลยนะครับ ผลลัพธ์ของการลากลิ่มเลือดหรือว่า Mechanical Thrombectomy นะครับหากว่าคนไข้เนี่ยรับการรักษาด้วยวิธีการลากคลอตเนี่ยนะครับจะมีโอกาสที่จะดีดีขึ้นอย่างมากเลยนะครับถึงขั้นกลับมาเดินได้อีกครั้งเนี่ยประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่สามเดือน